อ๋อครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการ ทำไอ้ขึ้น ทำ หยุดการ has stop working ของแต่ละเกมนะครับ ซึ่งก็ก็อาจจะทำได้บางเครื่อง บางเครื่องก็อาจจะ เหมือนเดิมก็ได้นะครับดูวิธีการทำครับ การตั้งค่านี้จะเป็นการตั้งค่าของ NVIDIA นะครับ แต่ใครใช้ เอ เอ็ม ดี ก็ไม่รู้นะครับ เข้าไปที่ NVIDIA Control Panel นะฮะ แล้วก็เข้าตรงที่ นี่ครับ ตรงนี้เลย นะครับ เข้าไปที่ ถ้าเกิด ใคร ลองทำวิธีแรกก่อนนะครับ ก็คือเข้ามาตรง มา Manage สาม ดี Setting นะฮะ แล้วก็เข้า โปรแกรม Setting แล้วก็ add เกมของท่าน หรือว่าโปรแกรมที่ท่านมันขึ้น has stop working บ่อยครับ ก็ add เข้าไป ผม add ของผมมีปัญหาที่ Saints Row นะฮะ ก็ add Saints Row เข้าไป เรียบร้อย แต่ผมก็ยังไม่หายครับ ผมก็เลยต้องมาตั้งค่า อย่างอื่นอีก ก็คือ ก็คือไอตัวอ้าวอยู่ไหนวะ น่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ มันคือการทำให้การปรับกราฟิกภาพคมขึ้นนะครับ Display Performance Increasing น่าจะอ่านถูกนะครับ ผมก็ไม่รู้ ตอนแรกบางเครื่องนะครับ จะเป็นจะตั้งค่าอย่างนี้ก่อน จะเป็น Quality ซึ่งสังเกตภาพครับเห็นไหมครับ มันจะภาพมันจะสวยๆขอบมันจะสวยๆเนี่ยครับ แต่ถ้าเกิดแต่เนื่องจาก ผมเล่นโน้ตบุ๊กค่อนข้างกากนะครับ ผมก็ จะตั้งค่ามาตรงกลาง balance แต่ balance ก็มันก็ยัง lag เกินไปบางเกมนะผมก็เลยต้องตั้งค่ามาที่ performance เพราะ performance นี้รู้สึกว่ามันจะทำให้เกมผมอ่า lag น้อยที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงกระตุกนิดๆหน่อยๆ อย่างเช่นเอ่อ เห็นไหมครับ ความแตกต่างของสอง สองตัวนี้ Quality จะเป็นภาพแบบเรียวงาม แต่ถ้าเกิดเป็น performance ก็จะเป็นเห็นไหมครับ สังเกตดีภาพจะมีเอ่อรอยแบบเหมือนกับ ยังไงขรุขระนิดหน่อยเห็นไหมฮะขรุขระขรุขระนิดหน่อยเวลาหมุนภาพ ก็ตั้งค่าแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีที่สอง วิธีแรกคือวิธีอ่า Manage สาม ดี Setting นะ add เกมที่โปรแกรมหรือเกมที่ท่าน has stop working ไป แต่ถ้าเกิดวิธีนี้ไม่ได้ก็มาตั้งค่าวิธีนี้เลยครับ เด็ดขาดที่สุดนะพูดไปเพื่ออ่าโอเคนะฮะ ก็ อย่างที่ว่าเนี่ยแหละครับ ก็ จบคำอธิบายครับก็ apply ไป เออโอเค apply เรียบร้อย ก็ออกไปครับ แล้วก็ เชิญสนุกเกมของท่านตามภาษาไป อย่างเห็นได้ชัด อ่า ผมค่อนข้างโน้ตบุ๊กกากๆนะฮะ ก็คือ เกมหนักๆอย่างเซนโลเนี่ย ยังไงก็เข้าไม่ได้แน่นอนใช่ไหมฮะ อาจจะเข้าได้แต่คงจะกระตุกมาก เดี๋ยวจะเอ่อ เอ่อแค่นี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ